คลึงให้เขาตรงสะบักเบาๆนะคะไม่ต้องทำแรง นะคะคลึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะตรงท้ายทอยนะคะ ใช้มือตรงนี้นะคะ คลึงนะคะ ตอนนี้เราใช้มือคลึงฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ฝั่งตรงกันข้ามให้ลูกค้านะคะ พอดีไหมคะคุณลูกค้า โอเคหายใจเข้าค่ะ หายใจออกแล้วเราก็ใช้มือเรานะคะดึง เบาๆนะคะ พอนวดไทย เราต้องทำเบาๆนะคะเพราะว่า มือเรา สัมผัสกับผิวหนังลูกค้าโดยตรงนะคะ มันไม่ได้เหมือนใส่น้ำมันน้ำมันมันจะลื่นง่าย แต่นวดไทยต้องระวังคลึงเบาๆนะคะ ตอนนี้เราคลึงอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ เส้นตึงมากเลยนะคะ เราต้องคลึงเบาๆคลึงจนกว่าเส้นจะนิ่มอะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ยืด ใช้มือนะคะประสานใต้คอถ้าไม่มีความชำนาญนะ ทำอย่างนี้นะคะ ใต้คอลูกค้า แล้วก็ใช้หัวแม่มือนะคะล็อกไว้ช่วงลำคอนะคะแล้วก็ดึงคอลูกค้า ดึงเข้าหาตัวเรานะคะหายใจเข้าค่ะลูกค้า หายใจออกนะคะ นับไว้10 วิแล้วก็เอียงมาฝั่งซ้ายนะคะหายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้านะคะหายใจออก แล้วก็ดึงมาตรงกลางอีกนะคะหายใจเข้าค่ะ หายใจออก หายใจเข้านะคะหายใจออก แล้วก็ดึงมาฝั่งขวาค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก นะคะแล้วก็นวดนะคะคลึงอีกให้ลูกค้านะคะ ช่วยยืดเส้นนะคะยืดเส้นตรงคอเห็นไหมนิ่มขึ้นแล้วเนี่ยถ้าเรายืดเส้นนะคะ แล้วก็ควบคู่กับการหายใจนะคะจะทำให้เส้นนิ่มนะคะแล้วฝั่งนี้นะคะเราก็ใช้มือฝั่ง ซ้ายมาคลึงให้ฝั่งขวานะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะสังเกตไหม มันต้องใช้ฝั่งตรงกันข้ามนะคะมาคลึง จะสบาย นะคะ แล้วก็สลับกันนะคะซ้ายขวาซ้ายขวา คลึงไปเรื่อยๆนะคะจนเส้นนิ่มนะคะ นะคะ ฝั่งซ้ายมือยังนิ่มยังแข็งอยู่เลยอ่ะต้องค่อยๆคลึงนะคะ บางคนเราคลึงไปตรงนี้เขาจะรู้สึกที่บริเวณตานะคะดวงตาหรือจมูกนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าเส้นตึงมาก ติดเส้นติดอยู่ตรงท้ายทอยเนี่ย ตรงคอ คลึงเบาๆนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ใช้ปลายนิ้วมือของเรา ตรงท้ายทอยนะคะตรงกระโหลกศีรษะเนี่ยเขาเรียกว่าท้ายทอยใช่ไหมคะ แล้วก็ดึงไว้นะคะดึงให้ลูกค้า ดึงแล้วก็คลึงไปด้วยนะคะดึง คลึง นะคะ เส้นมันจะอยู่ตรงข้างล่างนี่แหละคลึงให้ลูกค้า คลึงให้ลูกค้านะคะ คลึงเหมือนกันฝั่งซ้ายมือก็คลึงนะคะคลึงหมุนตามเข็มนาฬิกาค่ะฝั่งนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะเนี่ยเราจะทำแบบเนี้ย คลึงอย่างนี้นะคะหมุนตามเข็มนาฬิกา สบายนะคะแบบเนี้ยคลึงเบาๆ เราจะคลึงทั้งหมดสองข้างพร้อมกันเลยนะคะ เห็นไหมคะมันจะสบายกว่ากันเยอะเลย คลึงเบาๆลูกค้าไม่ได้ชอบนวดคอหรือนวดหัวทุกคนนะคะเราต้องสังเกตเอานะคะ บางคนชอบบางคนไม่ชอบนะคะ ตรงท้ายทอยแล้วก็ คลึงนะคะ คลึงให้เขา เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะเราต้องคลึงให้เขานะคะ เห็นไหมตรงไหล่ผมเนี่ยค่ะเนี่ย ตรงเนี้ยเราต้องคลึงนะคะคลึงแบบเนี้ย ทั้งสองฝั่งเลยนะคะคลึงตรงใต้ศีรษะเนี่ยค่ะ เห็นไหมเนี่ยเราต้องคลึงนะคะเส้นเลือดมันจะได้ไหลเวียนดีนะคะ ใช้มืออีกข้างหนึ่งช้อนไปข้างล่างแล้วก็คลึงฝั่งซ้ายมือ แล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งพยุงศีรษะไว้นะคะ แบบนี้ก็สบายเหมือนกันเทคนิคมันจะมีเยอะนะคะแต่ละคน เราจะใช้ต่างกันนะคะเราต้องสังเกตเอานะคะว่าลูกค้าคนไหนชอบแบบไหนโอ้แรงไปรู้เลยเนี่ย ถ้าลูกค้าเริ่มกระดกหัวขึ้นนั่นแสดงว่าเราใช้แรงมากจนเกินไปนะคะเขาเจ็บค่ะ คลึงเบาๆนะคะค่อยๆเบาๆเนี่ยถ้าลูกค้ารีแลกซ์เนี่ยแสดงว่าเราทำเบาละ <laughs> ให้เราสังเกตเอาง่ายๆนะคะสังเกตลูกค้าเวลานวด นะคะเบาๆ ลูกค้าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะคะเนี่ยติดอยู่ตรงท้ายทอย ให้กดจุดไว้เลยตรงท้ายทอยเนี่ย10 วิ เพราะถ้านวดเยอะๆบางทีจะระบมได้นะคะ แล้วก็กดท้ายทอย10 วิ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงหน้าผากเนี่ยตรงไหล่ผมเนี่ยกดแช่ไว้ค่ะ10 วิ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงกลางนะคะ10 วิ 10 วินะคะแล้วก็คลึงเบาๆตรงไหล่ผมนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สบาย เส้นติดเยอะเลยนะคนเนี้ย เครียดมากเป็นอย่างนี้นะคะ <laughs> ขอโทษค่ะ โอ้ยเพื่อความสนุกนะคะแซวกันเล่นๆนะคะเพื่อความบันเทิงนะคะเราคลึงเบาๆนะคะเส้นจะได้นิ่ม เห็นไหมค่อยๆคลึง เชื่อไหมคะว่าศีรษะเราเนี่ยหัวเราเนี่ยมันมีเส้นเล็กๆนะคะเต็มไปหมดเลยยิ่งตรงไหล่ผมตรงนี้นะคะเราต้องนวดแต่ตรงนี้ต้องทำเบาๆนะคะระวังนิดนึง เนี่ยค่ะคลึงเบาๆให้เขานะคะ คลึงนวดไปทั้งหัวเนี่ยสบายนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จำเป็นมากที่สุดเลยตรงคิ้วเนี่ยนวดให้เขาด้วยนะคะไม่งั้นเขาจะมีอาการปวดหัวนะคะ เนี่ยลูดขึ้นนะคะลูดขึ้นตรงนี้นะคะ ลูดให้เขา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อะไรก็ว่าไปรีดไปนะคะรีดให้เขา วนมาค่ะมาฝั่งขวามือนะคะ10 วิอะไรก็ว่าไป นะคะรีดให้เขานะคะตรงเนี้ย แล้วเราให้เราใช้ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้นะคะเหมือนเดิม กดแช่ไว้ตรงนี้นะคะ ตรงหัวคิ้วเนี่ย แล้วก็นับไปเลยค่ะ10 วิ แล้วก็เลื่อนขึ้นมานิดนึง10 วินะคะฝั่งขวามืออีกนิดนึง10 วินะคะ ค่อยๆเลื่อนหาจุดนะคะบางคนถ้าตึงมากอ่ะเราต้องสะกิดนะคะแต่บางคนเขาไม่ได้ชอบทุกคนนะเนี่ยมันจะมีเส้นติดอยู่ตรงเนี้ย กด10 วิบางคนเขาจะชอบคลึงแล้วก็คลึงให้เขาเบาๆเบาๆนะคะอย่าทำแรง ทำเบาๆหมุนไปตามเข็มนาฬิกาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันจะมีเส้นการที่เราใช้สายตามากๆมันจะมีเส้น อยู่ตรงนี้นะคะรวมตัวอยู่ตรงนี้ จะทำให้รู้สึกปวดหัวเป็นไมเกรนนะคะ มีอาการวิงเวียนศีรษะได้นะคะเนี่ยคลึงเบาๆหายละเนี่ยเส้นนิ่มละแล้วกดแช่ไว้ค่ะ ช่วงระหว่างจมูกนะคะสันจมูกตรงเนี้ย กดแช่ไว้10 วิ แค่นั้นเองนะคะแล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะทำเหมือนกันนะคะ กดแช่ไว้10 วิ เลื่อนมานิดนึง10 วิส่วนมากแล้วนะคะที่เราสังเกตดูเวลาเรานวดลูกค้าจะมีปัญหามากที่สุดคือช่วง ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งซ้ายไม่ค่อยมีปัญหากันเท่าไหร่แต่มีส่วนมากคือขวามือ นะคะเสร็จแล้วเนี่ยสำหรับคนที่เป็นไมเกรนหรือปวดหัวมีอาการวิงเวียนศีรษะบ่อยๆนะคะ นวดตรงนี้นะคะดีมากเลยนะคะ ก็ตรงนี้คลึงนะคะคลึงให้ลูกค้าค่ะคลึงเหมือนเดิมนะคะคลึงเบาๆตรงไหนที่ตึงมากเราก็ค่อยคลึงให้เขานะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะลูกค้าไม่ได้ชอบนวดหนักเหมือนกันทุกคนนะคะ เบาๆ ถ้าเรานวดไปเนี่ยให้เราสังเกตใบหน้าลูกค้าถ้าลูกค้ารู้สึกฟินน่าแสดงว่าเรานวดพอดีแล้วค่ะถ้าลูกค้าขยับคิ้วขยับตาแสดงว่านวดหนักจนเกินไปนะคะ เราต้องสังเกตหน้าลูกค้านะคะเทคนิคง่ายๆค่ะในการนวด นี่สบายมากเลย พอเรานวดตรงนี้เริ่มนิ่มเส้นเริ่มสบายแล้วนะคะให้เราจับใบหูลูกค้าไว้นะคะทั้งสองข้าง เนี่ยค่ะเราจับใบหูลูกค้าไว้เลยกดตรงนี้นะคะตรงติ่งหูนี้ แล้วก็ค่อยๆลูดนะคะนี่เห็นไหมคะคลึงเบาๆให้เขานะคะ มันมีเส้นสายตรงนี้นะคะเรานวดสักประมาณขึ้นบนขึ้นบน ลงขึ้น3ครั้งเสร็จแล้วนะคะให้เราใช้มือนะคะกดตรงช่วงนี้ปิดไว้นะคะ แล้วก็ให้นับเหมือนกันค่ะ10วิ แล้วก็ค่อยๆปล่อยเบาๆนะคะก็จะโล่ง นี่แหละค่ะเสร็จแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ